เมื่อพบกับข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพและความเสี่ยงของโรคมะเร็งในปอดมักจะเกิดความกลัวและความตกใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัวการเข้าใจข้อมูลทางการแพทย์อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สามารถตัดสินใจและตอบรับกับผลการตรวจได้อย่างถูกต้องแต่เมื่อพบกับข้อมูลที่ซับซ้อนมักจะเกิดความสงสัยและความกังวลให้กับผู้ป่วย ดังนั้นการเข้าใจข้อมูลทางการแพทย์อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สามารถตัดสินใจและตอบรับกับผลการตรวจได้อย่างถูกต้อง ในบทความนี้เราจะพูดถึงการตรวจสุขภาพและความเสี่ยงของโรคมะเร็งในปอดที่แพทย์แนะนำวิธีการตรวจและวิเคราะห์ผลการตรวจอย่างเป็นอย่างยิ่งซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวเข้าใจข้อมูลทางการแพทย์อย่างถูกต้องและไม่ต้องกลัวหรือตกใจเกินไป แพทย์จากศูนย์ผ่าตัดส่องกล้องโรงพยาบาลวชิรพยาบาลกล่าวว่าการตรวจสุขภาพและพบฝ้าขาวที่ปอด lung nodule มักจะทำให้ผู้ป่วยตกใจและกลัวว่าอาจเป็นโรคมะเร็งแต่เมื่อมีผลการตรวจแล้วการเข้าใจข้อมูลและวิเคราะห์ผลการตรวจเป็นสิ่งสำคัญซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวเข้าใจว่าความเสี่ยงและความต้องการในการรักษาอย่างถูกต้อง เมื่อพบฝ้าขาวที่ปอดการตรวจสุขภาพและวินิจฉัยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งแพทย์จะแนะนำวิธีการตรวจที่เหมาะสมตัวอย่างเช่นการทำเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ CT scan ซึ่งจะช่วยให้เห็นรายละเอียดของก้อนเนื้อในปอดอย่างชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยได้ถูกต้องว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ การทำเอกซเรย์คอมพิวเตอร์จะช่วยให้แพทย์เห็นรายละเอียดของก้อนเนื้อในปอดซึ่งจะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยได้ว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวเข้าใจว่าความเสี่ยงและความต้องการในการรักษาอย่างถูกต้อง แต่เมื่อมีผลการตรวจแล้วและพบว่ามีก้อนเนื้อในปอดก็ยังไม่ต้องตกใจเกินไปเพราะมีหลายสาเหตุที่อาจทำให้เกิดก้อนเนื้อนี้เช่นมะเร็ง อาจเป็นมะเร็งปอดหรือมะเร็งจากที่อื่นกระจายมาวัณโรคหรือโรคอื่นๆ เช่นเนื้ออกธรรมดาของปอดหรือในช่องทรวงอก แพทย์จะแนะนำวิธีการตรวจและวินิจฉัยต่างๆที่เหมาะสมตามสถานการณ์ของผู้ป่วยซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวเข้าใจว่าความเสี่ยงและความต้องการในการรักษาอย่างถูกต้อง การทำเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ CT scan เป็นวิธีการตรวจที่ช่วยให้แพทย์เห็นรายละเอียดของก้อนเนื้อในปอดอย่างชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยได้ว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ซึ่งเป็นวิธีการตรวจที่มีความถูกต้องและแม่นยำนอกจากนี้ยังมีวิธีการตรวจอื่นๆเช่น Low dose CT ซึ่งเป็นการตรวจที่ใช้รังสีต่ำเพื่อใช้คัดกรองมะเร็งปอดซึ่งเป็นวิธีการตรวจที่ง่ายและสามารถคัดกรองได้เบื้องต้นได้ดีและไม่เป็นอันตรายเพราะใช้รังสีที่มีปริมาณน้อย การเข้าใจข้อมูลทางการแพทย์อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถตัดสินใจและตอบรับกับผลการตรวจได้อย่างถูกต้องและไม่ต้องกลัวหรือตกใจเกินไปการตรวจสุขภาพและวินิจฉัยผลการตรวจเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาและป้องกันโรคมะเร็งในปอดซึ่งแพทย์จะแนะนำวิธีการตรวจและวินิจฉัยต่างๆที่เหมาะสมตามสถานการณ์ของผู้ป่วย คุณเคยเจอกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ซับซ้อนและทำให้คุณตกใจหรือไม่ การเข้าใจข้อมูลทางการแพทย์อย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจและตอบรับกับผลการตรวจได้อย่างถูกต้องคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการตรวจและวินิจฉัยของแพทย์ในบทความนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการตรวจสุขภาพ และวินิจฉัย ผลการตรวจในการรักษาโรคมะเร็งในปอด ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพื่อเพิ่มความรู้และเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้น